ครับตอนนี้ผมพาทุกท่านไปชมสุสานพระยาสายบุรีนะครับ อยู่ใกล้กับชายหาดบ้านละเวง ไปชมกันเลย ตอนนี้ทางเข้าสุสานพระยาสายบุรีนะครับ เราเดินทางเข้ามาข้างใน ติดกับหาดละเวง นี่นะครับ เราดูโดยรอบจะมีกำแพง มีทางขึ้นข้างบนนะครับ บันไดขึ้นไป นี่นะครับสุสาน การแกะสลัก ที่งดงามนะครับในอดีต ข้างหน้าก็จะเป็นทะเลที่ชายหาดละเวงเลยนะครับ อันนี้โดยรอบๆนะครับ ข้างหน้าที่เห็นไกลๆก็เป็นพลับพลานะครับ เป็นลากูนอยู่ข้างหน้า บรรยากาศข้างในนะครับ อยู่ติดกับชายทะเล